จะเป็นอย่างไรถ้า Honda ออกรุ่น N-One เวอร์ชันไฟฟ้าในชื่อ N-One e เพื่อท้าชนกับ Nissan Sakura ลองมาดูก่อนว่าตัวรถนั้นเป็นอย่างไรบ้าง งานออกแบบภายนอกแน่นอนว่ายังคงเอกลักษณ์ของ N-One อยู่ ทั้งแผงด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า Full LED ที่มีดีไซน์น่ารัก พร้อมกับช่องกระจังหน้าที่มีขนาดเล็ก และมีการแบ่งช่องว่าชาร์จปกติกับชาร์จ DC นั้นมันอยู่ตรงไหน ซึ่งแผงดังกล่าวจะทำจากวัสดุแบบรีไซเคิล ส่วนกันชนหน้าก็จะมีการเจาะช่องต่างๆที่ดูน่ารักขึ้น ทั้งช่องดักลมที่กันชนหน้า และไฟตัดหมอกทิพย์ทั้งซ้ายและขวา ด้านข้างยังคงเอกลักษณ์จาก N-One อยู่ ทั้งกระจกหน้าต่างดีไซน์น่ารัก มือจับประตูแบบดึงที่สอดคล้องกับเส้นสายตัวถัง ตลอดจนกระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้า เพราะไฟเลี้ยวที่มีขนาดเพรียวบาง ส่วนตัวล้อนั้นไม่ว่าจะเป็นล้อกระทะและล้ออลลอย 6 ก้าน ก็จะได้เป็นแบบ 14 นิ้ว ซึ่งดีไซน์ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละคาแรคเตอร์ ด้านท้ายมาพร้อมกระจกหลังบานใหญ่โตสะใจ แต่ยังดีมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ พร้อมตัวไฟท้ายเองก็จะมาเป็นแบบใส และแน่นอนว่าต้องเป็น Full LED และกันชนหลังก็จะมีการคาดสีดำอีกเล็กน้อยตรงใกล้ๆกับแผงทับทิม เรียกได้ว่างานออกแบบนั้นเน้นความน่ารักมากกว่าความดุดัน แบบที่ Nissan Sakura เป็นอยู่นั่นเอง สีตัวรถก็จะมาพร้อมกับขาว Platinum White Pearl เงิน Lunar Silver Metallic ที่เราคุ้นเคยกัน ส่วนอีก 3 สีจะมาในเฉดเดียวกัน ทั้งฟ้าอมเขียว Fjord Mist Pearl หรือถ้าเกิดเป็นแบบเข้มก็จะมี Cheerful Green ให้อีกเช่นกัน แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็จะมาพร้อมกับ Sea Beige Blue Pearl เท่ากับว่าโทนสีนั้นก็จะเน้นความสบายตาเป็นหลักนั่นเอง ภายในห้องโดยสารมาแบบสไตล์ N อย่างแท้ทรู เพราะการจัดเรียงมันก็จะดูมีมิติและชั้นเชิงหน่อย แน่นอนว่าแผงฝั่งผู้โดยสารนั้นจะทำจากวัสดุนุ่ม และด้านบนตรงบริเวณช่องแอร์ทำจากวัสดุรีไซเคิล
ตัวเครื่องเสียงมาพร้อมจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วในรุ่นท็อปสุด ส่วนรุ่นรองลงมาจะมีขนาด 8 นิ้ว แต่ก็สามารถดูสถานะรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้เช่นกัน
แต่ถ้าไม่เอาตัวแดชบอร์ดนั้นก็จะดูโล่งๆหน่อยเพราะไม่มีจอ และที่สำคัญไฟฉุกเฉินนั้นมีการเปลี่ยนดีไซน์อีกด้วย ระบบปรับอากาศยังไงก็ต้องให้ Air Auto มา ซึ่งปรับได้ฝั่งเดียว และตัวสวิตช์นั้นมีขนาดกระทัดรัด พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าเสริมปุ่มออโต้โฮอีกด้วย อีกทั้งยังมีที่ชาร์จ USB ทั้ง Type A และ Type C พร้อมถาดวางโทรศัพท์มาให้ครบเลย คอนโซลเกียร์เองก็จะมีสวิตช์เกียร์ที่เราคุ้นเคยกันดีใน Honda EN1 และ CR-V Diesel ตลอดจนโหมด Eco และปุ่มเปิดการทำงานของแป้นเหยียบอัจฉริยะที่สามารถเร่งและเบรกในแป้นเดียว
ตัวคอนโซลกลางเองก็จะมีปลั๊กไฟ 12 โวลต์พร้อมช่องวางแก้วน้ำและวางของครบครัน
ตัวมาตรวัดมาพร้อมจอสีขนาด 7 นิ้ว และกราฟิกก็จะมีความน่ารักสมตัว ส่วนตัวพวงมาลัยนั้นมาเป็นแบบ 2 ก้าน แน่นอนว่าตัวดีไซน์ปุ่มควบคุมกับแป้นแตรนั้น คุ้นเคยกันดีในรุ่นพี่ และตรงกลางก็จะทำเป็นสีอ่อนอีกด้วย นอกจากนี้ที่ปัดน้ำฝนสามารถตั้งเวลาหน่วงได้ แต่ไม่สามารถทำงานอัตโนมัติ ตรงกันข้ามกับไฟหน้าที่จะมีในส่วนนี้ แถมในรุ่นท็อปก็จะมีการหุ้มด้วยหนังอีกด้วย อีกทั้งยังมีที่วางแก้วน้ำสำหรับโซนคนขับอีก1จุด แผงประตูออกแบบให้ต่อเนื่องกับแดชบอร์ด และที่สำคัญที่พักแขนนั้นสามารถใส่ของได้ แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีขนาดเล็กอยู่พอสมควรนะ พร้อมกับสวิตช์กระจกไฟฟ้าและกระจกมองข้าง ส่วนปุ่ม central lock ไม่มีมาให้ เช่นเดียวกับช่องเก็บของบนแผงประตูที่จะตัดส่วนที่เป็นวางของออก และเหลือแค่วางขวดน้ำแทน เบาะนั่งคู่หน้ามาพร้อมกับพนักพิงศีรษะกับลำตัวรวมเป็นเซตเดียวกัน เหมือนกับรถยนต์ EV ในสมัยนี้ พร้อมกับฝั่งคนขับที่สามารถปรับสูงต่ำได้ แต่ด้านหน้าก็จะมีฮีตเตอร์อุ่นๆ ไว้ใช้ในยามหน้าหนาว ส่วนเบาะหลังจะแบ่งเป็นอัตราส่วน 50-50 แถมมี Ultra Seat สามารถพับลงหรือพับขึ้นได้เช่นกัน แถมด้านหลังยังมีพื้นที่วางของสำหรับด้านบนและด้านล่างอีกเช่นกัน Honda Sensing ไม่ต้องห่วงครับ จัดเต็มอยู่แล้ว มาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันทั้งความเร็วสูงและความเร็วต่ำ ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบตบรถที่เข้าเลน ทั้งเสียงเตือน พวงมาลัยช่วย ป้องกันรถไม่ให้ออกนอกถนนและออกนอกเลน เสริมระบบอ่านป้ายจราจร และเตือนเมื่อรถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตลอดจนตัดกำลังเมื่อรถนั้นพุ่งไปอย่างรุนแรง และแน่นอนว่าไฟสูงจะสามารถเปิดปิดอัตโนมัติ และมีออปชั่นเสริมนั่นก็คือระบบควบคุมความเร็วเฉพาะบุคคล เพียงแค่พกกุญแจไว้ รถนั้นก็จะไม่พุ่งจนตกใจ ซึ่งอันนี้เป็นออปชั่นเสริมที่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม แถมถุงลมนิรภัยมีถึง 6 ลูก และมีระบบป้องกันการชนซ้ำอีกด้วย ส่วนระบบควบคุมการทรงตัว VSA ช่วยขึ้นทางลาดชัน SHA และไฟเบรกฉุกเฉินเมื่อกระทืบเบรกนั้น ซื้อคันไหนก็ได้เหมือนกันหมดนะครับ ขุมพลังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 29.6 กิโลวัตต์ชั่วโมง รีดกำลังได้สูงสุดถึง 64 แรงม้าตามกฎหมายของญี่ปุ่น ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 162 นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลสุด 295 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTC ชาร์จปกติ 6 กิโลวัตต์ และชาร์จไว 50 กิโลวัตต์ เพียงเฉพาะขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น งานวิศวกรรมอื่นๆ ก็จะเหมือนกับเคคาร์ทั่วไป ทั้งช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut และด้านหลัง torsion beam เสริมพวงมาลัย power ไฟฟ้า และดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลัง สำหรับรุ่นดังกล่าวจะมีเพียงแค่ 2 รุ่นย่อยเท่านั้น ถ้าเกิดสนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูม Honda ในญี่ปุ่นได้เลย ส่วนเมืองไทยต้องมาลุ้นกันว่ารถรุ่นนี้จะเข้ามาโชว์ หรือจำหน่ายผ่านผู้นำเข้าอิสระเมื่อไหร่ค่อยมาว่ากันอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดขายผ่านตัวแทนหลักแล้วก็คงไม่มีแน่นอนครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครไปญี่ปุ่นแล้วเจอรุ่นนี้รู้สึกอย่างไรก็มาคุยกันได้เลยนะครับ